ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ5อันดับสกุชชี่ที่บีบบ่อยนะคะ ไม่ได้บอกว่าชอบนะคะ แต่คือว่าบีบบ่อยอะ5อันดับนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าอันดับที่ 5 อันดับที่ 4 อันดับที่ 3 อันดับที่ 2 และอันดับที่ 1 นะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ โอเคนะคะ ไปดูอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะคะ อันดับที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นนาเมโกะคิงนะคะ คือเราบีบเพราะว่ามันนิ่มแล้วแบบเราเห็นแล้วเราอยากบีบนะคะ โอเคเนาะ ไปดูอันดับที่ 4 กันเลยค่ะ อันดับที่ 4 ที่เราบีบบ่อยนะคะ ก็จะเป็นนี่นะคะคาปิบารันซันบิสกิตนั่นเองนะคะ ไม่ได้บอกว่าชอบนะคะ แต่บอกว่าแบบชอบบีบอะไรอย่างนี้แบบบีบบ่อยอะไรอย่างนี้แบบ เป็นคาปินะคะ ค่ะ โอเคนะคะ อันดับที่ 3 นะคะ ก็จะเป็น อาจจะคิดไม่ถึงว่าจะเป็นทำไมจะเป็นตัวนี้ เป็น shortcake ไอบูมนะคะยังมีอะไรที่บีบบ่อยกว่าอีกเหรอ คือเราชอบ shortcake ไอบูมนะคะ ชอบมากๆ แต่คือบีบได้ไม่ค่อยบีบบ่อยเท่าไหร่เนาะ ก็บ่อยแหละ ไปดูอันดับที่ 2 กันเลยค่ะ อันดับที่ 2 เองนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเนาะ เป็นปังแผ่นหน้าแบบหน้ากวางปะไม่รู้นะแต่มัน slow เนาะ slow นะคะ นี่เนาะของแท้นะ slow มาก บีบแล้วแบบมันได้อารมณ์อะไปดูอันดับที่ 1 กันเลย อันดับที่ 1 ก็จะเป็นนี่นะคะ Kitty Cream Puff ทำไมเหรอ เพราะว่ามันนิ่มมากนะคะ แบบมันนิ่มมากจริง ๆนะคะ เราก็เลยชอบบีบ แต่เราไม่ได้ชอบที่สุดนะคะ ถ้าชอบที่สุดก็จะเป็นเค้กไอบูมนู่นนะคะ แต่คืออันนี้คือชอบบีบนะคะ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบไม่ใช่10 5อันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะ เออไม่ใช่ 5 อันดับสกุชชี่ที่ชอบบีบนะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์คลิปเราด้วยนะคะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย